วันนี้ผมจะพูดถึง 2 โฉมหน้าของ Narcissist นะครับ Grandiose Narcissism โอ่อ่าหลงตัวเอง และ Vulnerable Narcissism เปราะบางหลงตัวเอง Grandiose โอ่อ่าจะแสดงตัวตนโดดเด่น เชื่อว่าตนมีสิทธิ์ มีอำนาจเหนือผู้อื่น เอาแต่ใจ เย่อหยิ่งจองหอง ทับถม แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนจากผู้อื่นนะครับ ขาดความเห็นอกเห็นใจ กระหาย supply การชื่นชมยอมรับอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะสอดคล้องตาม NPD ใน DSM-5 เลย แต่เมื่อวันที่เขาเกิดปัญหากับชีวิตนะครับ เขาจะกลายเป็น vulnerable เปราะบาง ซึ่งจะแสดงออกแตกต่างจาก grandiose มากๆนะครับ ขาด supply มีปัญหาความสัมพันธ์ หย่า ตกงาน ความเปราะบางมาจากความรู้สึกที่ไม่มั่นคง ภูมิใจในตัวเองต่ำ ฝังลึกข้างในนะครับ จึงแสดงออกในลักษณะกล่าวโทษผู้อื่น ยกเว้นตัวเอง ไวต่อคำวิจารณ์ แม้มันไม่ใช่คำวิจารณ์ก็ตามนะครับ มีพฤติกรรม avoidance ถอนตัว หลีกเลี่ยงสถานการณ์ทุกชนิดที่ทำให้เกิดจุดอ่อนของภาพลักษณ์นะครับ อิจฉาริษยา แสดงก้าวร้าวแฝง passive aggressive แต่กลับกระหายความเห็นอกเห็นใจ การสนับสนุนจากผู้อื่น ต้องการ supply และมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ และมีแนวโน้มที่จะมีอาการซึมเศร้าและวิตกกังวล สองสภาวะที่ไม่สมดุลนี้นะครับ พุ่งสูงท่วมล้นจากความโอ่อ่าหา supply ตกลงมาถึงวิตกจริตรู้สึกตกต่ำเพราะขาด supply ทำให้ Narcissist ยากต่อการมีสภาวะผ่อนคลายทางอารมณ์นะครับที่อยู่ตรงกลางและไม่ได้ถูกกระตุ้นจากคนอื่นและเสียงภายในของตัวเอง สิ่งที่คุณควรรู้คือ Narcissist ในชีวิตคุณอาจแสดงลักษณะทั้ง 2 สภาวะนี้ได้นะครับในระดับที่แตกต่างกัน มีผลการศึกษาที่สรุปได้ว่า Narcissist ที่เปลี่ยนไปมาระหว่าง 2 โฉมหน้า โอ่อ่า และเปราะบาง มันคือการอธิบายถึง pathological narcissist นะครับ แสดงออกต่างกันแต่อยู่ภายใต้ปรากฏการณ์ภายในเดียวกันคือบุคลิกภาพแบบหลงตัวเอง ความโอ่อ่าหลงตัวเองสัมพันธ์อย่างมากกับความเป็น extroversion นะครับ เปิดตัวเข้าสังคม ในขณะที่ความเปราะบางหลงตัวเอง สัมพันธ์กับ introversion เก็บตัวไม่เข้าสังคม ซึ่งเราจะมองออกไหมขึ้นอยู่กับระดับการเปิดเผยตัวตนของเขานะครับคำว่า overt และ covert แปลว่าเปิดเผยและซ่อนเร้น มันจึงเป็นที่มาของส่วนผสมและการจำแนกสภาวะของ Narcissist จาก 4 คำนี้นะครับ overt covert grandiose vulnerable จะเปิดเผยหรือจะซ่อนเร้นความโอ่อ่าและความเปราะบาง การควบคุมบงการให้ป้อน supply การด้อยค่าเหยียดหยาม เล่นเกมปั่นประสาท gaslighting invalidate ความโกรธ ความคลั่งของ Narcissist จะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตคนรอบตัวนะครับสำหรับผู้ถูกข่มเหงนะครับ ให้คุณเลือกว่าจะขีดเส้นเพื่อตัวคุณเอง หรือถอยห่างจากความสัมพันธ์